มาครับขบวนสองห้าเก้า
นะครับขบวนสองห้าเก้านะครับมาในเวลาสี่โมงสามสิบห้า
ก็จะลงสองทางครับ
เครื่องกั้นกำลังปล่อยลงนะครับ ทีละสองฝั่งทีละสองฝั่ง หูย
สี่สองสองสอง มาสองหัว
ครับ
มันมาหัวเดียวเลย
ครับ G A
อะไร โอ้โหสองหัวด้วย
G A ครับ สี่ศูนย์หนึ่งหก
เท่
สี่ศูนย์หนึ่งหก
สี่ศูนย์หนึ่งหก จะเป็นมาแล้วนะเออ ก่อนก่อน
ครับ
สุดยอด
อาตั้ม สี่สี่ศูนย์ห้า
โอ้ขึ้นแม็กเลยครับปู
ไปสองหัวนะครับกับ G A สี่ศูนย์หนึ่งหกกับสี่สี่ศูนย์ห้า โอ้เว้ย